วันนี้ผึ้งพามาดูขั้นตอนการรับสินค้ามูลค่าถึง 30 ล้านบาทนะคะ ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าเวลาที่เครื่องฟอกอากาศล็อตใหญ่ๆ มาถึงคลังที่เมืองไทยมีขั้นตอนอะไรบ้าง วันนี้ผึ้งพามาดูขั้นตอนการรับสินค้ามูลค่าถึง 30 ล้านบาทนะคะ เข้าคลังที่ออนไทม์วันนี้สดๆร้อนๆมาจากท่าเรือเลย เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามีขั้นตอนการตรวจรับสินค้า การ QC และการจัดเก็บอะไรบ้างตามมาค่ะ นี่คือรถบรรทุกที่บรรทุกเครื่อง AirDog กว่าพันเครื่องตื่นเต้นมากๆเลย ขั้นตอนแรกเราต้องตรวจสอบเอกสารนำเข้าให้ครบถ้วนก่อนนะคะ ทุกตัวเลขต้องตรงกันไม่มีผิดพลาดแม้แต่ตัวเดียว ต่อมาเราจะสุ่มตรวจสภาพกล่องภายนอก ดูว่ามีความเสียหายระหว่างขนส่งหรือไม่ ถ้าพบปัญหาแม้แต่นิดเดียว เราต้องตรวจสอบใหม่ทั้งหมด นี่คือขั้นตอนการ QC ที่สำคัญมากนะคะ เราจะสุ่มเปิดกล่องเพื่อตรวจเช็คสภาพเครื่องภายใน รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ ให้ครบค่ะ เรายังมีระบบบาร์โค้ดที่ทันสมัย ทุกเครื่องจะถูกสแกนเข้าระบบทำให้เราสามารถติดตามสถานะและประวัติของทุกเครื่องได้ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เหนื่อยแต่ก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะ ที่เราใส่ใจทุกขั้นตอนเพื่อให้ลูกค้าได้รับสินค้าคุณภาพที่ดีที่สุด ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ทุ่มเทกันนะคะ